สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ของชาวราศีกันย์เรื่องทั่วไปนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนะคะ เป็นธาตุดินเจ้าชะตาได้ 6 ไม้เท้านะคะ ความสำเร็จในการพยายามมานานจนได้รับชัยชนะ แล้วเขาก็มีความภูมิใจมาก พี่น้องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ดีใจไปกับเขาด้วย สิ่งเนี้ยเขาบากบั่นมานาน แล้วเขาได้สำเร็จเนี่ยนะคะในช่วงเมษาเนี่ยนะคะ จะมีชาวราศีกันย์ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะ แล้วด้านการค้าด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องฟันฝ่านะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันมันขึ้นมาเป็นเดทนะคะ เดี๋ยวเราจะว่ากันไปนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นเดท แต่ว่าใบสรุปคุณดีมากนะคะ เปลี่ยนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้มันต้องเปลี่ยน มันต้องขยายนะคะ สิ่งที่ทำมานานแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันนานแล้ว แล้วมันไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุง แล้วมันไม่สามารถจะต่อไปไหนได้เนี่ยค่ะ มันต้องจบ ทำแล้วมันไม่ได้กำไรอ่ะ มันทรงอยู่อย่างนั้นอ่ะ ไม่ทรงก็ทรุด ไม่ทรงก็ทรุด ให้หยุด ให้หยุดยุติซะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนำผลเสียมามากกว่าผลดีนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบได้8ไม้เท้า การเจริญเติบโต การเจริญก้าวหน้า การค้า ความเจริญรุ่งเรืองนี่มันมาอย่างเร็วมาก คุณตั้งตัวไม่ทันจริง ความเจริญอันเนี้ยคุณไม่คิดอะว่ามันจะมา แต่มันมา ยังเพิ่งจะสำเร็จอันนี้มา มันก็ยังดีใจอยู่ใช่ไหมคะ เฮ้ย เรายังสำเร็จ เราเนี่ยสุดยอดแล้วมันใช่แล้วสิ่งที่เราเดินมา แต่บังเอิญมันมีสิ่งที่ดีกว่านี้มาอีกอะแล้วมันพุ่งมาอย่างเร็วมากไง ผลกระทบที่ดีนะคะ เราเห็นแต่เรายังทำไม่ทันไงคะ เรายังดีใจกับสิ่งที่เราสำเร็จอยู่ก่อนเนี่ย ไม่ต้องตกใจเลยว่าถ้าเราทำแล้วมันจะขาดทุนหรือเปล่าไม่ค่ะ นี่จะไม่ขาดทุน แต่มันจะไปเน้นของเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะ เราต้องบอกก่อนนะ เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับเรื่องสีเขียวอะทำเม็ดเงินมาให้อย่างมหาศาลเลยนะคะ แล้วคนเนี่ยจะมีแต่ความสุขกันนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังได้8ดาบ มีใครอะคะที่จะคาดหวัง8ดาบมันไม่มีหรอก เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าแล้วฉันจะทำยังไงอะความรู้ด้านนี้ฉันก็ไม่มีอะแล้วใครจะช่วยฉันได้ ติดแงกเลยอะแบบเฮ้ยถ้ามันมาอย่างนี้เราทำไงอะตายแล้วทำไงวะอันนี้ที่เรามีอยู่นี่มันไม่ได้ผลเหรอ แล้วมันจะต้องทำยังไง มันต้องไปยังไง มันต้องเป็นแบบไหน การสับสน คือการหยุดอยู่กับที่ คือการหาทางออกไม่เจอ ต้องรอให้คนมาช่วยเหลือเท่านั้น การที่ติด8ดาบเนี่ยคือติดในความคิดของคุณที่คุณไม่เคยทำงานชิ้นนี้มาก่อน มุ่งไปเลยค่ะ มันทำได้แล้วก็สำเร็จด้วย ไปต่อเลยนะคะ คืออดีตที่ผ่านมาได้พระสังฆราช หมายถึงว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จคนนี้ที่เป็น6ไม้เท้าเนี่ยนะคะ จะต้องเคยฟังคำสั่งสอนของผู้รู้มาก่อน เป็นคนรู้จริง แล้วก็เป็นคนที่รักจารีตประเพณีชอบฟังธรรมะ หรือว่าอาจจะเคยเป็นครูสอนธรรมะ หรือคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เพราะว่าอดีตที่ผ่านมานานเนี่ยคุณเป็นคนดีนะคะเนี่ยราศีกันย์คนนี้เขาเป็นคนดีนะ เขารู้จริงๆอ่ะแล้วเขานิ่งเป็นไงคะ หมายถึงว่าเขาสามารถสยบอารมณ์เขาได้ เขาสามารถที่จะฟังทำตัวเป็นเหมือนศิลาได้สบายๆ โดยที่ว่าอยู่อย่างเงี้ยเขาอาจจะเคยบวช เขาอาจจะเคยเรียน เขาอาจจะเคยฟังธรรมะ หรือเขาอาจจะ ฟังผู้ที่เขาเป็นผู้รู้นะคะสอนสั่งเขามาจนเขาประสบความสำเร็จอดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้นะคะเขาได้3ถ้วยก็หมายถึงว่าเขาได้มีการเฉลิมฉลองนะเขามีอารมณ์หรือว่ามันทำให้เขามีความสุขในครอบครัวก็ได้ในที่ทำงานก็ได้ในเพื่อนฝูงก็ได้ได้หมดนะคะซึ่งไม่มีพิษมีภัยอะไรนะคะมันคือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติไม่ได้เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาออกมาจากข้างในหรือมันมีความสุขจริงๆอย่างเงี้ยค่ะต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆเนี้ยเดทการจบสิ้นอะไรที่มันเก่าๆนะคะของคุณอะเก่ามากๆแล้วมันไม่เดินอะมันหยุดนิ่งอะอยู่กับคุณมาเก่าแก่อยู่กับคุณมานานมากๆเลยงานบางอย่างที่มันอาจจะนานมากอะมันต้องจบนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เพราะว่าไอ้ตัวเดทตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องหยุดนะคะตรงนั้นเพราะว่ามันจะไม่ดีในอนาคตนะคะเพราะต่อไปในอนาคตต้องตรงไปและตรงมานะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จกฎหมายจะค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะทำอะไรทำให้มันอยู่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องนะคะเริ่มแต่บัดนี้เลยนะคะแล้วคุณจะอยู่อย่างยืนไปเนี่ยคุณมองหน้าขึ้นฟ้าคุณไม่อายใครมองหน้าประชาชนคุณก็ไม่อายใครเหมือนกันไม่ว่าจะมองหน้าลูกน้องหรือมองหน้าคนในครอบครัวลูกถามคุณคุณก็ไม่อายว่าพ่อไม่ได้โกงอะไรเข้ามานะลูกพ่อทำอย่างบริสุทธิ์นะเราก็ทำอย่างตรงไปตรงมานะแล้วหลักการเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องบอกให้เขาฟังนะในครอบครัวต้องคุยกันนะคะไม่ใช่ในครอบครัวอุ้ยไม่ได้หรอกเนี่ยบ้านข้างบ้านนะมันยังโกงเลยอ่ะมันต้องอย่างนี้เราก็ต้องอย่างนี้อย่างนี้มั่งเหมือนกันบ้านเรานะคะไม่ใช่บ้านเขางั้นถ้าบ้านเรากับบ้านเขาเหมือนกันเนี่ยเราต้องบอกนะ1บ้าน2บ้านแล้วใน1ประเทศล่ะคะใช่ไหมคะคุณต้องคิดผลเสียด้วยแต่ถ้าใน1บ้านของเราเป็นบ้านที่ดีบ้านที่เขียวคุณว่าฝนจะตกตามฤดูกาลไหมคะกับบ้านที่แห้งแล้งหมดเลยอย่างเงี้ยคุณว่ายังไงคะความซื่อสัตย์ของเราอะคะมันจะขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้คนที่ทำผิดเนี่ยละอายใจไปเองอะนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปอะไรเขาเลยต่อไปนะคะ ปัญหาที่คุณอยากแก้ไขนะคะได้ temperance หมายถึงการโยกย้ายหรือทำให้เหมาะควรคุณเนี่ยไม่อยากโยกย้ายฉันอยากอยู่กับที่ฉันไม่อยากทำอะไรแล้วมันเหนื่อยแต่ถ้ามันเหนื่อยรุ่นเราอ่ะเรายังมีประสบการณ์นะคะแต่ถ้าคุณปล่อยไว้หรือว่าคุณอยู่มันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเดทไงคะการโยกย้ายปรับสมดุลเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะเขาให้แนวทางแก้ไขมาด้วยนะคะว่าคุณเนี่ยต้องหาวิธีการทำการค้าใหม่ๆแล้วก็เดินทางไปติดต่อหรือไม่ก็คิดใหม่ๆจะได้งานชิ้นดีเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่คุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปอีกถ้าคุณรู้จักปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงนะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะคือไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันคือการงานมันคือความเจริญรุ่งเรืองเริ่มจากหนึ่งเลยนะคะไม่ต้องไปเริ่มศูนย์เลยนะมันจะเริ่มจากหนึ่งคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเริ่มเลยนี่หว่าไม่ต้องไปคิดค้นวิเคราะห์อะไรมาอีกแล้วคุณได้ทันทีเลยเป็นหนึ่งไม้เท้ายังไงมันก็งอกมันก็เจริญเพราะมันมีใบขึ้นมาที่ไม้เท้าอยู่แล้วไงคะแนวทางแก้ไขอัศวินถือไม้เท้าให้คุณเนี่ย หันไปทำในสิ่งที่มันแตกต่างจากเดิมบ้างโดยการหาความรู้มันให้ดีอย่าไปอยู่ที่เดิมๆเหมือนกับ การถ่ายเทบางอย่างออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันสำเร็จแล้วมันดีแล้วก็โอเคคุณถือว่าคุณพิชิตยอดเขาได้ละ จบละที่6ไม้เท้าถูกไหมคะจบละที่6ไม้เท้าเนี่ยคือเราพิชิตได้แล้วแต่เฮ้ยมันมีมากกว่านั้นนะไอ้ที่สำเร็จก็คือสำเร็จไงฮะเราดีใจที่สุดแล้วเราก็ยังมานั่งเล่าให้ลูกเราฟังได้ใช่ไหมคะว่าเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเราทำอย่างนี้อย่างนี้งี้มานะเนี่ยสำเร็จเพราะอย่างนี้อย่างนี้มันมีเหตุผลแล้วมันมีความเป็นจริงที่จะเล่าให้เขาฟังไงฮะเขาก็จะฟังเราถูกไหมคะเพราะเขาเห็นในสิ่งที่มันจริงๆไม่ใช่มโนจินตนาการดูแต่ในเรื่องของปลอมทั้งนั้นเลยออกมาเจอตัวจริงเป็นลมเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมเราเจอของจริงแล้วเราก็ต้องบอกลูกด้วยนะคะเพราะเขาเป็นผ้าขาวเราก็ต้องบอกว่าความจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้และไอ้สิ่งที่ไม่จริงเขาทำเพื่อเราต้องอธิบายให้เข้าใจอะนะต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจเนี่ยมันได้ราชินีดาบคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดแล้วก็มีเหตุมีผลแต่ว่าคุณใช้เป็นไงฮะว่าคุณเนี่ยจะใช้ความอ่อนความแข็งในช่วงไหนแล้วเวลาไหนใช้ให้มันถูกต้องตามเวลานั้นๆอย่าใช้อะไรที่แบบโอ้ยฉันเป็นราชินีดาบฉันก็จะฟันป้างอย่างเดียวเพราะฉันรู้ฉันมีเหตุและฉันก็มีผลฉันครบหมดต้องดูก่อนเพราะราชินีถือดาบเนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งสูงเราก็ยิ่งต้องถ่อมตนให้มากๆนะคะไม่ใช่สูงแล้วก็โอ้โหเอามันสักเต็มเพดานเลยเวลาคุณโตคุณสูงคุณก็ต้องฟังรอบด้านพอคุณฟังรอบด้านเสร็จมันอยู่ที่คุณอะคุณตัดสินใจเพราะคุณเห็นมากกว่าเพราะคุณสูงกว่าตัดสินใจได้เพราะเรามีดาบอยู่ในมือนี่ฮะดาบนี่ก็หมายถึงความไวความคมความ แหลมคมอะไว้สำหรับ ตัดปัญหาให้หมดจบเมื่อเราอยู่สูงเรามีเหตุและมีผลมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเราเราฟังข้างๆรอบด้านเราเสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดสินใจแต่ใช้ให้มันถูกทางนะคะเพราะว่าต้องใช้ทั้งความอ่อนแล้วก็ความแข็งให้ถูกเวลานะคะมันถึงจะประสบความสำเร็จแล้วถามว่าแล้วฉันน่ะจะใช้ได้ประสบความสำเร็จไหมอะตรงนั้นน่ะออร่าสำเร็จค่ะเพราะว่าตัวสุดท้ายมันขึ้นเป็นบทสรุปได้1เหรียญความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับชัยชนะลาภผลเม็ดเงินต่างๆที่มันจะเข้ามาหาคุณยังไงมันเป็นของเราอ่ะมันก็ต้องเป็นของเราอยู่วันยังค่ำอ่ะเราสามารถที่จะเลี้ยงลูกน้องหรือเลี้ยงคน ทั่วผืนแผ่นดินได้เลยอ่ะครับทำเพื่อรอรับวันข้างหน้าที่เราจะมีฝากคลิปของชาวราศีกันไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะคะในคลิปอาจจะมีคำบางคำที่ไม่สุภาพนะคะเราต้องกราบขออภัยไว้ด้วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Aura Tarot ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ